สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลัคนาแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ว่า เรารู้ลัคนาเราเองถูกต้องหรือยัง หรือเคยใช้แต่วันกับเดือนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอดไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทราบลัคนาราศีที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังการพยากรณ์ของอาจารย์แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ แอดไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วใน คลิปของต้นเดือนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง สี่ ดวงนะครับ แล้วในเดือนมีนาคมที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้า จะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับ ถึง สอง ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็จะโคจรยกย้ายนะครับ ในวันที่ แปด มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ จะส่งผลอย่างไรใน สิบสอง ราศีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ รับรองได้คุณได้รู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะนำคลิปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของท่านที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับ ก็อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กลับเข้ามาว่ากันนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในเดือนมีนาคมนะครับจะมีดาวใหญ่ ยกย้ายนะครับถึงสองดวงหนึ่งในนั้นก็คือดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะครับก็จะยกย้ายจากกุมลัคนาตัวเองนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับในเรือนภพกระดุมพระก็คือเรือนการเงินนั่นเองนะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับจะเป็นอย่างไรดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสัจชะนะครับในช่วง สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับในช่วง สิบห้า มีนาคมนะครับจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะครับการงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่เราจะต้องเดินทางนะครับไปติดต่อสื่อสารไปประสานงานไปหา connection ในช่วงเวลานี้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะเป็นงานที่เราได้เพิ่มเข้ามาหรือเป็นงานเพิ่มเติมแต่เป็น job สั้นๆนะครับทำแล้วก็จบไปนะครับช่วงเวลานี้นะครับและหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับกัมมะพันธุก็ยังถือว่าการงานยังไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนด้วยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของการงานนะครับอาจารย์ยังมองว่ายังเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอยู่นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับขอให้เราเดินหน้าและลุยให้เต็มที่ อย่างน้อยช่วงเวลานี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีเขาเรียกว่ามีกำลังนะครับกำลังใจในการที่เราจะต้องหาหรือ make money ช่วงเวลานี้นะครับก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับอย่าท้อถอยเป็นอันขาดนะครับเราท้อแท้ได้นะครับแต่อย่างน้อยอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปในหลายคลิปแล้วนะครับว่าเรา นะครับท้อได้นะครับแต่อย่างน้อยเราอย่านำเอาเรื่องราวนะครับที่มันผ่านไปแล้วในชีวิตของเรานะครับ วนกลับมาคิดเพื่อให้เรา เสียเวลาในช่วงเวลาตรงนี้ไปนะครับมันจะทำให้เราไม่ได้คิดจะทำในสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเลยว่าสิ่งบางอย่างทุกเรื่องราวนะครับมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องจบลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจไว้ตามนี้จะได้มีกำลังใจในการที่เราจะได้เตรียมตัวแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับการงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับก็คือดาวราหูนะครับดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับได้คู่ธาตุนะครับ กับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่สามสิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงสิบหกตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปอาจารย์มาก่อนนั้นนี่ก็จะพอทราบนะครับว่าโอเคดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระโคจรเข้าสู่พันธุเพราะฉะนั้นถ้ามุมที่มีเกณฑ์ รายจ่ายในการจ่ายเงินก็อาจจะจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับซ่อมบ้านเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ถือว่ามีมุมที่ดีนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพียงแต่ว่าณช่วงเวลานี้อย่างที่อาจารย์บอกไปอ่ะคือเราต้องบริหารจัดการนะครับการเงินที่ดีนะครับรวมถึงเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ด้วยนะครับมันก็ยังไม่สามารถจะกลับคืนกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันก็ต้องอ้างอิงนะครับกับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรแต่ละท่านด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ยังไงอาจารย์มองแล้วว่ามุมภาพรวมเนี่ยมันก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะยังไม่ถือกับแย่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษาดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรนะครับจากเรือนสัตชะที่เป็นเกษตรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็เป็นปฐมเกณฑ์ด้วยนะครับ จะส่งผลอย่างไรจะดีอย่างไรก็เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับในคลิปของเดือนเมษายนด้วยแล้วกันนะครับแล้วเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวจันทร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะมองภาพรวมว่าช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักคู่ครองอาจารย์ก็มองว่ามุมนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ก็ดีนะครับในช่วงนะครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับก็โคจรอยู่เรือนสัตชะนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจารย์ก็ยังมองว่าก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองความรักนะครับ ถ้าเรามามองว่าและหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรอาจารย์ก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่มีเขาเรียกว่าบทบาทหรือยังไม่มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมุมที่แย่นะ ช่วงนี้นะครับเพราะว่ามุมที่แย่หรือมุมที่เกิดปัญหาอะไรเนี่ยครับมันผ่านมาแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะครับสู้ๆนะครับ เรามองว่าเราโฟกัสว่านะช่วงเวลานี้การงานก็ยังถือว่ายังเป็นไปได้ดีนะครับเราก็ลุยต่อให้เต็มที่การเงินมันมีมุมมีเกณฑ์รายจ่ายก็จริงแต่อย่างน้อยมันก็มีมุมที่ดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ต้องเป็นวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับส่วนเรื่องความรักคู่ครองหุ้นส่วนนะครับถ้าภาพรวมตอนนี้อาจารย์ก็มองว่ายังเป็นอะไรที่ดีเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับว่าพื้นดวงเดิมคุณดาวได้ตำแหน่งอะไรนะครับ และดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตนิดาวจันทร์เนี่ยในพื้นชะตาเดิมคุณอยู่ตรงไหนตีไวตกอะไรทักษะจรเดิมเป็นยังไงนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับก็สามารถมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับก็ แอดไลน์นะครับมาตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ยอาจารย์มองจาก ดวงดาวที่โคจรในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ยังถือว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในมุมนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับ เนื่องด้วยดาวประจำตัวก็ยังโคจรอยู่ในมุมที่ดีไม่ไม่ถึงกับเขาเรียกว่าไม่ถึงกับอ่อนแอช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อให้มันมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ ช่วยได้นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลแต่คราวนี้ช่วงมุมที่ต้องระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเหนื่อยหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจนถึงแค่ช่วงสิบสี่มีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับก็ถือว่ามันยังเป็นอะไรที่ดีอยู่ อันนี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับอาจารย์ต้องย้ำนะครับเพราะมีหลายท่าน บางทีฟังแล้วก็บอกเอ้ยอาจารย์บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ทำไมของเขาไม่ดีเลยอ่า บางคนได้มีโอกาสมาตรวจดวงชะตากับทางอาจารย์และอาจารย์ก็จะบอกว่าอ๋อที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะบางคนเนี่ยภาพรวมเนี่ยดีนะครับ แต่พอมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยดาวนะครับในพื้นดวงเราเนี่ยได้ตำแหน่งไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นพอจังหวะจรมาดีเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะดีได้นะครับ เหมือนกับคนอื่นเขาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้เข้าใจรายละเอียดไว้ตามนี้นะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็สามารถนะครับ รอติดตามได้ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปที่ออกมาใหม่ๆนะครับ จะได้รู้ก่อนแล้วก็สามารถตรวจเช็คได้เลย หรืออาจจะเริ่มเรียนรู้ว่า เอ๊ะ พยากรณ์เขาพยากรณ์ยังไง เขาดูยังไงอะไรนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในช่องทางนี้นะครับ อีกไม่นานแล้วนะครับ เพราะตอนนี้อาจารย์กำลัง อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ก็อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็สู้ๆลุยให้เต็มที่ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันไม่ดีนะครับ หรือที่เรารู้สึกว่ามันแย่ก็ขอให้ทิ้งไปในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะครับ เพราะวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอย่างนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่างน้อยใครมีโอกาสได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณยังมีเวลาอย่างน้อยมากกว่า สอง เดือนนะครับ และเดี๋ยวอาจารย์จะรีบดำเนินการนะครับ พยากรณ์ให้จบนะครับ ทั้งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ของทุกราศีนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดี ละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ